ครับ มาพ้อกับป๋าโกคือเก่าเหมือนเดิมครับ เลี้ยงควายเลาะบ้านคือเก่าครับ ป๋าโกเกษตรฟาร์มนะครับ ยังคงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าครับ มื้อนี้บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนานะครับ มาเลี้ยงควายกินหญ้าหวายนะครับ ยามแลงมื้อนี้วันที่ 21 มกราคมนะก็บ่แม่นหน้าแล้งนะครับ ปลายหน้าหนาวนั่นละ แต่ว่าตอนนี้ขี้ดินนี่แห้งเบิดแล้ว หญ้าแถวบ้านนี่บ่ค่อยมีแล้วครับ แต่ว่าคันแทคันนี้พัดเพิ่นไถใหม่ดันใหม่เป็นคันแทใหญ่ มันก็เลยเกิดหญ้าหวายหลายก็เลยพาควายมาเลี้ยงนะครับเนาะครับบ่ได้ผูกบ่ได้ล่ามนะครับปล่อยย่างกินตึงคันแทป๋าโกอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งแม่พันธุ์สาววัยรุ่นนะครับ ก็สิเป็นแม่พันธุ์ว่าเมษานี่ก็ว่าสิผสมครับ สองตัวนะครับนี่คือน้องเพชรดีนะครับ สูง135นะครับ อายุ17 18เดือนแล้ว นะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สูง140ตัวนี้สูงกว่านะครับ แต่ว่าหนาบ่ทอตัวนั้น อัตลักษณ์ชัดเจนครับตัวนี้ ตาแต้มแก้มจ้ำ ขาก็ขาวดีครับ ใหญ่สูง อายุน้อยๆก็สิผสมพร้อมกันนาสิเมษาพร้อมกันนี่นะครับทั้งสองเลยครับ เนี่ยแม่พันธุ์ที่อนาคตเป็นแม่พันธุ์ของป๋าโกนี่นะ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ฝากเบิ้งฝากติดตามเลยนะครับ เป็นยังไงป๋าโกเกษตรฟาร์ม นะครับน้องเพชรดีกับน้องเพชรจ้านะครับ ควายสาวน้อย อายุบ่ทันพอ2 ปี ครับเมษานี่ก็น่าจะ2 ปี ช่วงเมษานี่นะครับอาจจะผสมพันธุ์ นะครับป๋าก็เลยฝากพี่น้องเนี่ยขอบคุณพี่น้องที่เขามารับเบิ้งรับชมช่องป๋าโกเกษตรฟาร์มนะครับ คนเบิ้งบ่หลายหรอกครับ ฝากน้ำเลยนะครับเด้อช่องนี้หน่อย คนเบิ้งมาท่านหลาย นะครับ โอ้คงสีอิ่มนะครับเดี๋ยวมึงส่ง สีเมนอิ่มละคุณนึงตนขั้นแท้ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วอิ่มแล้วครับ ไปแล้วคุณ เมียจอย เอาซ้ำนี่สักวันเนาะครับ จังพอกันไหมนะครับ ฝากน้ำนี่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ